เพิ่นเซียนแทงเอียนครับ พรานจ่อยครับผม เป็นไงครับผม
ออกไปทางพู้น
โอ้ พี่น้อง
ออกแล้ว
โอ้ย ไปแล้วครับ เรียบร้อยบ่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ลูกอีสานครับผม ลูกอีสานบ้านโคกคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาครับผม ตะเว็นกำลังสิตกดินครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผม ลูกอีสานพาเบิ่งพรานจ่อยครับ กับพรานอาวุโสเฮาครับผม เพิ่นมาแทงเอียนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้มาสามพรานครับ พรานอาวุโสเฮาครับพี่น้อง พรานจ่อยครับ เสื้อดำครับ พรานต๋อนครับ หมวกสีฟ้าครับผม ฮูเอียนครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับผม ลูกอีสานครับ ชมผลงานครับพี่น้อง การันตีบ่ครับผม พรานจ่อย ครับ มาเบิ่งฮูมันใกล้ๆ ครับพี่น้อง
บอกแล้วว่าเอาเสียมสักไว้
บ่นะ มันเป็นฮูบ่ ข้อยเอามือ
นี่ครับพี่น้อง
ลงไป
คาดว่าจะเป็นฮูเอียนครับ พรานต๋อนการันตีอยู่บ่ครับผม
ของแท้ ของแท้มื้อนี้
ของแท้ครับพี่น้อง ว่าซั่น พรานจ่อยสายลุยครับผม ระวังออกเด้
เดี๋ยวออกดอก
ออกดอก ยังไงนี่
พรานจ่อยกำลังแทงครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับผม ว่าสิมีโตบ่ครับ
บัดนี้
แต่ว่าฮูมันงามครับพี่น้อง
โอ้ย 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 สิได้บ่ได้
ออกแล้ว
โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง
เอ้ย
ออกพุ่นเลย
สิได้บ่ได้
ออกแล้ว
โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง
เอ้ย
โหยหาความรักความเมตตา
พี่น้อง
เอ้ย
ออกพุ่นเลย
โอ้ย ครับผม
แท่งทั้งหนึ่ง
ออกครับพี่น้อง
พี่
บ่ดันมาทางพี้เว้ย
โอ้ย
ตัวสำคัญละกับตัวใดที่แรกน่ะ
นี่เด่นหู โอ้ย นี่ โอ้ย งั้นมันบ่ติงเด้อนี่ มอมอหนึ่ง
แม่นตัวบ่แทงขึ้นมาเนาะ
เออ ใต้น้ำเนาะ
เรียบร้อยบ่ โอ้ย พี่น้อง พรานจ่อยการันตีครับผม
อย่าขาดเด้
มันสิขาดแล้วคันตัวน้อย ตัวใหญ่มัน
โซ่นะครับ โซ่นะครับผม
เออ
โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ย
บ่แซ่บคือกล้วย
เอ้ยครับพี่น้อง มาอีสานบ้านเฮาครับผม แทงเอียนครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ปิดเกมครับผม มื้อนี้ครับ ยังได้กินครับพรานจ่อยครับผม
ต้มเป็ดมื้อนี้
โอ้ย
น้อย
สุดยอดครับผม พรานต๋อนว่าไงครับผม มื้อนี้ครับผม
มา มา พี่น้องมากินต้มเอียนนำกันมื้อนี้
ต้มเป็ดเนาะครับเนาะ
เป็ด ต้มเป็ด
สุดยอดครับพี่น้อง สองตัวครับมื้อนี้
เบิดหนูหากินเอียนบาดนี้
<laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ลูกอีสานลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม